สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่เพชรยนต์ครับสาขาใหม่สุวินทวงศ์46ครับเป็นสำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะ เราอยู่ที่สุวินทวงศ์46ครับติดถนนใหญ่เลยนะรถตอนนี้เติมสต็อกเรื่อยๆเลยครับและรถเข้าใหม่ครับจะมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยนะครับนี่มีเข้าใหม่ Extimo นะแล้วก็จะมี Altis เข้าใหม่เยอะมากเดี๋ยวคลิปนี้ครับจะพาพี่ๆมารับชมครับ Altis และ Camry เข้าใหม่กันนะมี Camry ครับที่มันเป็นพวกตัว Extimo ก็มีนะแล้วก็ 2.0G นะรวมถึงพวก 2.5G นะครับ 2.5 Hybrid Hybrid Premium มีเยอะเลยใครรอดู Altis ครับใครรอดู Camry คลิปนี้คุณดูคลิปเดียวครบจบนะแล้วก็แจ้งก่อนเลยนะครับ ออกรถภายในสิ้นเดือนนี้นะภายใน 31 สิงหาคมนะครับได้รับฟรีครับรับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีเต็มนะครับขอรถไม่เกิน 10 ปีก็คือไม่เกินปี 15 นะ ให้เลยรับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีครับและดอกเบี้ยตอนนี้ต่ำครับเริ่มต้น 2.10 นะ มี 2.10 ครับขอรถปีสัก 21 ขึ้นไปแต่ถ้าปีต่ำกว่า 21 ก็ไม่เกิน 19 นะ 2.29 2.3 มีให้พี่ๆนะครับสนใจรถมือ 2 สักคันติดต่อกันเข้ามา 065-951-3374 ครับ Line @pek152 ครับมาเริ่มต้นขอพาดูคันนี้กันก่อนเลยดีกว่านะสำหรับคันนี้เดี๋ยวขอเช็คก่อนสักครู่นะ เป็น Camry ครับ 2.0 Extimo นะ 2.0G Extimo ครับไมล์ประมาณ 160,000 ราคาดีเลย 519,000 เป็นตัวแต่งเดิมโรงงานนะสำหรับคันนี้นะใครหาอยู่มาจัดได้นะครับสเกิร์ตสปอยเลอร์มีให้ครบกล้องถอยมีจอ touch screen มีนะได้แม็กลายเท่ๆแบบนี้ครับเฉพาะตัว Extimo เท่านั้นไมล์ 160,000 ปี 17 สีขาวครับนะเป็นสีขาวมุกครับนะลูกค้าถามหาเยอะนะครับเข้ามาแล้วคุณรีบมาจับรีบมาจองกัน 519,000 นะฟรีดาวผ่อนประมาณสัก 9,000 9,000 นิดๆ 9,000 อะไรประมาณนี้นะได้ Camry ครับหล่อหรูนะตัว Extimo ด้วยไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยสนใจครับทักเข้ามา 065-951-3374 ครับ Line @pek152 นะย้ำนะครับคลิปนี้ใครดูนะครับแล้วคุณจองในคลิปนี้นะผมให้ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์2ปีเลยนะไม่ได้แบบว่า10จุดอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับ247จุด2ปีนะครับมีเครือข่ายนะครับอู่ทั่วไทยนะให้บริการครับทุกจังหวัดทั่วไทยนะแล้วก็ ในส่วนของการตรวจรถครับทุกคันคุณจองมาเดี๋ยวแจ้งตรวจรถให้215จุดโดยชิคนะตรวจเสร็จออกเอกสารครับใบเซอร์ใบการันตีให้คุณเลยคันนี้ครับปี 19เพิ่งเข้ามาใหม่ราคาไม่ข้าม 700,000 ไม่ประมาณ 120,000 ครับ 2.0 รุ่น G ครับอันนี้เป็น gen หน้าใหม่แล้วนะเป็น gen TNGA โฉมแรกครับคันนี้ไมล์ 120,000 ปี 19 699,000นะไมล์ 120,000 สีบลอนด์สภาพกริปอันนี้คือคุณดูดิทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเพชรยนต์เลยนะครับสภาพกริปครับแลกรับเข้ามาใหม่ โป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทครับ 2.0 รุ่น G แรกรับครับ สภาพสวยนางฟ้าแบบนี้ยางมิชลินเรียบร้อย ใครสนใจมาจัดได้คันนี้ 699 ผ่อนประมาณ 11,000 กว่าๆนะฟรีดาวน์นะครับ ผ่อน 11,000 กว่าๆเป็นรถเช่าครับ รถประจำตำแหน่งหมดสัญญาประวัติศูนย์นะ ปี 19 โฉม TNGA สภาพดีนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี cruise control กล้องถอยจอ touch screen ให้คุณครบถ้วนแล้วนะเดินวนดูรอบคันเป็นไงชอบไหมทะเบียน 5694 นะสนใจจัดได้นะสำหรับ Camry คันนี้ 2.0G นะครับ 2.0G ไมล์120,000 699ผ่อน11,000กว่าๆเอง และแบบนี้ถ้าเผื่อใครอยากได้นะ มีปี 20 ไมล์80,000 ก็มีนะผมมีปี 19 มีปี 20อะไมล์70,000 ไมล์80,000 สีบลอนด์มีเยอะ สีขาวว่างคันหนึ่งนะ สีขาวรู้สึกคันที่ว่างจะไมล์ประมาณ 90,000 นะครับ ปี 20นะ700,000กว่าบาทครับ ใครหา 2.0G 2.5G ทักกันเข้ามาได้นะ0659513374 ครับ Line @pek152 ครับ มาดูคันต่อไปคันนี้ทะเบียน 756 ครับ แต่เดี๋ยวทะเบียนนะครับจะถูกเปลี่ยนเป็นกรุงเทพมหานครนะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันเป็น 2.5 ตัว G นะครับแรกรับเข้าใหม่สภาพดีเลย ตัว 2.5G ครับคุณจะได้ล้อแม็กเป็นแบบ 18 นิ้วนะแล้วเหมาะเลยครับกับผู้บริหารที่เน้นขับเอง เพราะมี paddle shift ให้นะ เวลาคุณขับทางไกลนะครับ ขึ้นมอเตอร์เวย์อะไรแบบนี้change เกียร์ผ่านตัวพวงมาลัยได้เลยนะไมล์อยู่ประมาณสักแสนกว่าๆเดี๋ยวผมขอเช็คก่อน คันนี้ไมล์ประมาณ150,000ราคา 779,000 แต่มันได้ปีใหม่เลยนะครับปี 2021 นะครับคันนี้ ปี 2021 นะครับปี 2021 เลย ใครสนใจทักกันเข้ามาได้ ป้ายแดงออกมา1.5 ล้านกว่าๆนะป้ายแดงออกมา1.5 ล้านกว่าๆตอนนี้เหลือแค่ 779,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 พอดีนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000นะครับ 2.5G ทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนไปกรุงเทพให้ครับ รถสวยสภาพดี ไอ้พวกเนี้ยคือแลกรับเข้าใหม่นะครับล็อตแรกนะล็อตแรกย้ำนะครับแลกรับเข้าใหม่ล็อตแรกเลย ใครสนใจทักกันเข้ามาได้ ส่วนคันนี้ครับไมล์ประมาณ 70,000 ปี 21 ตัวท็อปนะครับ CRV 2.4 EL ขับ 4 นะครับวันนี้เป็น 4 wheel แล้วนะครับ ฟังก์ชันครบครับ เป็นตัว minor change ก่อนเปลี่ยนไปโฉมปัจจุบันโหออกมาใหม่ๆต้องมี1.6 ล้านนะ ตอนนี้เหลือ 899 ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000ครับ รับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี และดอกเบี้ยเริ่มต้นครับ 2.10 เดี๋ยวหาให้ นะเผื่อใครหา CRV สักคันครับ สภาพดีๆ มาจัดคันนี้ได้เลยนะฟรีดาวน์ผ่อน 15,000เอง ดอกเบี้ยก็ต่ำนะครับ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันทุกคันเพชรยนต์ครับ เราตรวจรถให้ 215 จุดโดยชิคนะแล้วก็ออกเอกสารใบ cer ใบการันตีให้คุณเลยมาดูคันต่อไป แนะนำคันนี้ครับ New Altis ครับ 1.6 รุ่น G ปี 2020 สีออกเทาฟ้าครับ ทะเบียน 7806 ไมล์น้อยคุณคันนี้ไมล์อยู่ 95,000 เอง นะหา Altis ครับได้โฉม new ได้ปี 20 ครับเบาะภายในสีดำคอนโซลสีดำไมล์น้อย นะคันนี้ไมล์แค่ 95,000 นะครับสภาพดีไมล์น้อยแบบนี้สนใจมาจัดได้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,200 เอง นะไมล์ 95,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,200 บาทตลอดสัญญาครับนะสนใจรีบจัดรีบทักกันนะพวกนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ล็อตแรกมาดูคันนี้กันครับคันนี้ทะเบียน 9308 นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยปีใหม่มากปี 2022 ครับไมล์อยู่ 95,000 นะเผื่อใครหาอยู่นะครับ Altis ครับ 1.8 สปอร์ตทะเบียน 9308 นะได้ เขาเรียกมี blind spot monitor นะแม็ก 17 ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ cruise control ครับเบาะหนังกล้องถอยจอ touch screen เบาะคนขับปรับไฟฟ้าให้คุณเรียบร้อยนะคันนี้ฟังก์ชันครบครับปีใหม่มากปี 21 ไมล์อยู่ 90,000 กว่าๆนะไมล์ประมาณ 92,000 93,000 ประมาณนี้นะครับเผื่อใครสนใจมาจัดได้แลกรับเข้าใหม่สภาพดีครับ นะใครหาปีใหม่ๆครับปี 22 มาจัดคันนี้ได้เลยฟรีดาวน์เขาจะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆหมื่นกับอีก300นะราคาอยู่ 619,000 นะราคาอยู่ 619 คันนี้ นะ619,000 ก็จะผ่อน 10,300 บาทนะครับเดี๋ยวตรวจรถให้ครับใครสนใจมาจัดได้การันตีว่าไม่ผิดหวังครับสำหรับ 1.8 สปอร์ตแลกรับเข้าใหม่คันนี้เอามาดูคันนี้ครับ คันนี้ไมล์ประมาณ 130,000 ครับปี 2021 เข้ามาใหม่เหมือนกันครับ Camry 2.5 Hybrid สีขาวมุกนะ เป็นรถหน่วยงานเหมือนกันปี 2021 ครับ นะผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณ 2 ปีนะสำหรับออกรถภายในสิ้นเดือนนี้ทะเบียน 6679 ครับไมล์ 130,000 สรุปมีแล้ว cruise control มีให้แล้วนะราคาจะอยู่ประมาณ 859 นะคันนี้ 859 ผ่อนประมาณ 14,000 นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 14,000 ครับเผื่อใครสนใจนะ Camry ครับแล้วได้เป็นแบบไฮบริดนะมาจัดได้เลยคันนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันมาดูคันนี้ทีเด็ดเลยนะครับสำหรับ Altis ครับ 1.6 รุ่นขออภัย 1.8 Hybrid Mid ปี 19.20 ครับ นะคันนี้ 1.8 Mid ปี 19.20 ครับราคาอยู่ 539 นะปี 19.20 ไมล์ประมาณ 120,000 ครับได้สีเทาฟ้าเป็นแบบไฮบริดครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้าครับมีกล้องถอยจอ touch screen คันนี้รถบ้านนะครับดูแลรักษาดีสภาพดีมาก นะราคาอยู่ 539 ผ่อนประมาณสัก 9,200 นะเดี๋ยวรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีครับส่วนลดให้ 215 จุดนะเผื่อใครสนใจมาจัดได้นะคันนี้เป็นหนึ่งคันครับที่เข้ามาใหม่ รถยังไม่ล้างเลยอ่ะนะแลกรับเข้ามาใหม่สดๆเลยนะฝุ่นยังเกาะอยู่เลยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ ตัว Mid เนี่ยข้อดีเลย1เลยประหยัดน้ำมันครับ23 โลลิตร2ครับมีกล้องถอยจอ touch screen เบาะหลังพับได้แล้วแอร์หลังมีให้ครับเป็นโฉมเขาเรียกว่าโฉม TNGA เนาะช่วงล่างเขาดีครับเป็นปีกนกคู่แอร์หลังมีให้แล้วเป็นโฉมแรกของ Altis ครับที่มีแอร์หลังสนใจมาจัดมาทักได้เลยนี่ผมมี Accord ครับคันนี้ Accord ตัว 1,500 เทอร์โบEL นะ เผื่อใครสนใจครับคันนี้ราคาผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมขึ้นนะครับในส่วนของราคาเลขไมล์ให้รู้สึกจะเป็นปีประมาณ21หรือเปล่านะคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ครับทะเบียน8527นะครับ Accord ครับเครื่อง 1.5 EL นะและเป็นตัวเทอร์โบด้วยนะ 1.5 EL Turbo ครับสนใจมาจัดได้เลยนะผมมีสีขาวปี21เหมือนกันคันนั้นเนี่ย779อ่ะคันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดนะครับของคันนี้ให้คุณดูมุมบนขวานี้ มาดูครับข้างในนะตรงนี้นะผมบอกเลยว่าไม่เคยมาถ่ายเลยนะครับสำหรับข้างในนี้นะเป็นพื้นที่ฝ่าย service ครับนะวันนี้เข้ามาดูครั้งแรกกันเลยมา มี Altis เข้ามาใหม่หลายคันนะพวก 1.6 รุ่น G ปีสัก20อะไมล์100,000ก็489เข้ามาหลายคันนะแบบนี้นะ เข้ามาหลายคันนะครับก็ยังเสร็จไม่สมบูรณ์นะครับอ่ะคันนี้มั้งเดี๋ยวผมขอพาไปดูก่อน น่าจะเป็นคันนี้หรือเปล่า นะ 1.6 รุ่น G นะครับประมาณนี้แหละไมล์ประมาณแสนโลเนาะไมล์ประมาณแสนโลราคาประมาณ489ครับอันนี้เป็นพื้นที่นะครับที่กำลังก่อสร้างอยู่นะเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้ก็มี GR เข้าใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวพาดูนะครับ GR Sport จอดอยู่ตรงนู้น นะครับมี Altis ครับ GR Sport จอดอยู่นี่คันนี้นะกำลัง maintenance นะเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ล้างสปารถนะครับแล้วก็คันนี้ราคาดีครับจะอยู่ที่ 429,000 ไมล์ประมาณ180,000 1.8 e Sport นะ คันนี้ 1.8 e Sport ปี 2018 ไมล์ประมาณสัก180,000นะ ราคา 429,000 ครับ แลกรับเข้ามาใหม่เลยนะสดๆร้อนๆแบบนี้นะครับสนใจมาจัดมาทักได้นะผมมีทั้ง GR Sport นะครับแล้วก็ขออภัยมี GR Sport มี S Sport S Sport Option นะครับ Yaris Cross แบบนี้ยังมีเลย นะทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้สนใจรุ่นไหนแบบไหนติดต่อกันเข้ามาได้ครับ 0659513374 Line @pek152 ก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดครับอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ